เทคนิคการดูใบทุเรียนเมื่อเจอปัญหา ก็ สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ จากคำถามที่ ส่งมาหาผมนะครับทั้งในช่องทางFacebook นะครับ และก็คำถามโดยส่วนใหญ่จากใน YouTube นะโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับปัญหาที่เจอกันหลักๆเลยคืออาการใบไหม้นะครับอาการใบไหม้ซึ่ง อาการใบไหม้เนี่ยมันมาจากหลายสาเหตุมากนะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมาจากสาเหตุใดนะเดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับเรื่องเทคนิคการดูใบนะครับเมื่อเราเจอปัญหานะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับ อาการที่มันเกิดเนี่ยเราต้องระบุด้วยนะครับว่ามันเกิดที่ใบอ่อนอย่างเดียว เกิดที่ใบแก่อย่างเดียวหรือเกิดทั้งใบอ่อนทั้งใบแก่นะครับเพราะว่าไอ แต่ละส่วนแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีสาเหตุที่แตกต่างกันไปนะครับมีสาเหตุที่แตกต่างกันไปนะ อย่างแรกเลยนะครับที่สอบถามผมเข้ามาเยอะก็คือพวก ยอดแตกยอดอ่อนนะครับแล้วมันโค้งงอลงดินหรือมันกุดไปนะครับใบ มันร่วงไปนะครับที่เป็น ยอดอ่อนนะแล้วก็บางครั้งเนี่ยคือแตกยอดอ่อนมาเนี่ย มันแห้งไปเลยนะครับอันนั้นเนี่ยคือถ้าเป็นที่เฉพาะยอดอ่อนเนี่ยก็คืออาจจะมาจากเพลี้ยไฟนะอาจจะมาจากเพลี้ยไฟนะครับก็คือ แมลงนะครับไอตัวเพลี้ยตัวนี้เพลี้ยไฟตัวนี้มันจะไปดูดท่อน้ำเลี้ยงนะครับแล้วมันทำให้การเจริญเติบโตของปลายยอดมันชะงักไปนะครับเพราะท่อน้ำเลี้ยงมันแตกนะเมื่อไม่มีน้ำเลี้ยงส่งไปที่ปลายยอดเขาก็ขยายต่อไม่ได้นะครับอันนั้นคือเป็นสาเหตุแรกนะของอาการยอดสั้นยอดกุดนะครับ แล้วมีอย่างอื่นไหมก็มีนะครับบางครั้งเนี่ยมันเกิดมาจากปลายรากท่านเนี่ยมีปัญหาด้วยนะอาจจะปลายรากท่านอาจจะเสียหายเกิดจากอาการเค็มปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเยอะไปโดนปลายรากหรือเปล่าหรือปลายรากท่านเนี่ยอาจไปเจอดินแข็งหรือเปล่านะครับปลายรากเสียก็เป็นสาเหตุหลักๆอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับให้ขึ้นอยู่กับที่เราดูแลอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราดูแล ระบบรากเขาดีเรามีการคลุมฟางดินเราไม่แข็งดินเราร่วนซุยอยู่ดินเราไม่แฉะอย่างเงี้ย ก็ให้ไป ตั้งประเด็นที่ตัวเพลี้ยไฟไว้ก่อนนะครับมันจะมาจาก2สาเหตุนี้นะเรื่องอาการของยอดสั้นยอดกุดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ชมด้วยนะ อันนั้นคืออย่างแรกนะครับปลายยอดนะที่ปลายยอดนะครับถัดมานะครับ ขอบใบอ่อนไหมนะครับขอบใบอ่อนไหม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ชมนะคือมันเป็นเฉพาะใบอ่อนนะอันนี้บอกก่อนเลยนะครับว่า มันเป็นเฉพาะใบอ่อนนะก็คือขอบใบมันจะไม่ไหม้หงิกงองอนะครับ ตามรูปนะแต่ใบแก่ไม่เป็นไรเห็นไหมครับในรูปคือใบแก่เขาไม่ได้เสียหายอะไรนะใบแก่ยังปกติอยู่ยังเขียวอยู่แต่ว่ามันเจอที่ใบอ่อนอันนี้นะก็มีหลายสาเหตุเช่นกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือเป็นเพลี้ยจักจั่น เข้าดูดน้ำเลี้ยงตั้งแต่ตอนที่เป็นใบดาบนะครับตอนที่เป็นใบดาบนะครับอาจจะโดนเพลี้ยจักจั่นไปทำลายนะเพราะว่าเพลี้ยจักจั่นเขาจะชอบไปดูดน้ำเลี้ยงตามใบดาบนะครับหรือเป็นเพลี้ยไก่แจ้ก็ตามนะครับเพลี้ยไก่แจ้เขาจะไปดูดน้ำเลี้ยงตอนใบดาบได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเขาดูดน้ำเลี้ยงตรงขอบใบออกไปแล้วนะครับเมื่อใบมันกลางออกมาเนี่ยเราจะสังเกตได้ชัดเลยว่าใบปลายใบขอบใบของใบอ่อนเนี่ยมันจะไม่ไหม้นะครับมันจะไม่เขียวมันจะออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะอันนั้นนะอันดับแรกเลยคือให้เราดูเรื่องเพลี้ย จักจั่น กับเพลี้ยไก่แจ้นะครับ ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งก็เป็นระบบรากกันเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับตัว ยอด กุดยอดสั้นเหมือนกันนะครับก็คือ รากนะครับอาจจะเสียหายโดยฉับพลันนะครับอาจจะมาจากหลายสาเหตุนะอาจจะมาจาก เค็มปุ๋ยนะครับเราใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปหรืออาจจะมาจาก ดินมันแห้งดินมันแข็งเกินไปนะครับดินมันแฉะนะครับมันเป็นได้หมดนะครับเพราะฉะนั้น ผมจึง เน้นเรื่องการคลุมดินการรักษาดินการลดน้ำถ้าท่านใดติดตามผมอยู่เนี่ยผมจะเน้นเรื่องดินเป็นหลักนะครับคือถ้าดินท่านดีแล้วการดูแลเรื่องดินท่านดีแล้วแล้วไปเจออาการที่ อย่างอื่นอย่างตัวเนี้ยคือไปเจออาการที่ปลายยอดอ่อนเนี่ยให้ท่านเพ่งเล็งไปที่เพลี้ยจักจั่นกับเพลี้ยไก่เจ้ได้เลยนะครับ อันนั้นคือเป็นสาเหตุของใบอ่อนนะทีนี้ ปัญหาที่เจอเยอะบ่อยๆเลยก็คือเป็นทั้งใบอ่อนทั้งใบแก่เลยมันมีอาการไหม้นะครับอาการไหม้ทั้งใบอ่อนทั้งใบแก่นะอันนี้เนี่ยมันจะมีจากหลายสาเหตุมากเลยนะครับ หลายสาเหตุมากๆเลยนะอันดับแรกเลยนะครับ เรื่องให้ท่านไปดูเรื่องแหล่งน้ำก่อนนะอันนี้ที่ผมเจอมาหลายๆท่านที่ได้พูดคุยกันนะครับ เขาใช้น้ำบาดาลในการลดต้นทุเรียนนะครับเขาบอกว่าหน้าฝนเนี่ยโอ้โหสวยต้นทุเรียนสวยงามแต่พอมาใช้น้ำบาดาลลดเนี่ยเจออาการใบไหม้หมดเลยนะครับทั้งใบอ่อนทั้งใบแก่เลยนะอันนั้นนะครับ ให้ท่านลองไปเปลี่ยนแหล่งน้ำดูไปเปลี่ยนแหล่งน้ำดูนะครับก็คืออาจจะใช้น้ำประปาหรืออาจจะใช้น้ำบ่อแทนดูนะครับเพราะว่าที่ผม พูดคุยมาหลายท่านเนี่ยเจอปัญหาเมื่อใช้น้ำบาดาลนะซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วเรื่องน้ำเค็มนะครับก็ลองไปเปลี่ยนน้ำดูนะอย่างแรกเลยนะครับอย่างที่สองนะครับอย่างที่สองคืออาการเค็มปุ๋ยนะ อาการเค็มปุ๋ยมันจะเกิดได้ อย่างไรนะครับ ก็คือมันจะเกิดได้ตอนที่เราใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วเรา ให้น้ำเขาน้อยนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นท่านใส่ปุ๋ยอาจจะเยอะกว่าในปริมาณที่ผมใช้อยู่นะ อย่างของผมบอกว่าต้น ประมาณ1 เมตร 5ขึ้นไปเนี่ยผมใส่แค่3ช้อนโต๊ะแต่ท่านไปใส่2 ถึง 3กำมืออย่างนี้นะครับ แล้ว ท่านลดน้ำ น้อยด้วยนะครับ อาจจะลดวันเว้น2วันเว้นวันเว้น3วันอย่างเงี้ยมันจะไปช่วยเร่งปฏิกิริยานะครับทำให้ไอความเข้มข้นของปุ๋ยในดินเนี่ย มันเยอะนะครับทำให้เกิดอาการใบไหม้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เจอมาเยอะเหมือนกันนะครับ หลายท่านก็สอบถามเข้ามาจะเยอะเหมือนกันนะครับ มันจะ อาการมันจะมีหลายๆแบบนะครับ มีทั้งไหม้เฉพาะปลายใบ หรือไหม้เฉพาะ ขอบใบก็เช่นกันนะครับ ก็ให้เราไป สำรวจตัวเราเองก่อนนะว่าเราใช้ใส่ปุ๋ยเยอะไปหรือเปล่า เราลดน้ำเขา น้อยไปไหมนะครับ อันนั้นต้องไปวิเคราะห์นะ มันก็เข้าไปสู่ในกระบวนการของ การขุดดินตรวจวัดความชื้นด้วยนะครับ อันนั้นก็คือสำคัญเหมือนกันนะ อย่าปล่อยให้หน้าดินมันแห้งนะครับ เมื่อหน้าดินแห้งเนี่ยไอความเข้มข้นเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งแห้งเท่าไหร่ความเข้มข้นมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะ อันนั้นคืออย่างที่2นะครับของอาการ ทั้งใบแก่ทั้งใบอ่อนไหมนะ แล้วมันก็มีอาการ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาพูดกันนะครับ เรื่องอาการขาด โพแทสเซียมนะครับ คืออาการขาดโพแทสเซียมเนี่ยมันจะแตกต่างกันกับระหว่างไอเค็มปุ๋ยกับน้ำเค็มนะมันจะแตกต่างกันนะครับ คืออาการขาดโพแทสเซียมเนี่ย ใบเขาจะเป็น3ชั้นนะครับ ตรง ใกล้กับข้อใบเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะครับ ถัดมาแล้วมันจะมีสีเหลืองนะครับ แล้วก็ปลายใบไหม้นะ ถ้าอาการ เห็น3ส่วนนะครับ3สีอย่างนี้แสดงว่าอาจจะมาจากขาดโพแทสเซียมได้นะ ขาดโพแทสเซียมได้นะครับ แล้วขาดโพแทสเซียมเนี่ย มันมาจากสาเหตุอะไรอาจจะมาจาก ท่านใส่ พวก ปูนโดโลไมต์เยอะไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปนะแมกนีเซียมกับโพแทสเซียมเนี่ยเขามีปฏิกิริยาต่อกันนะครับ ถ้าแมกนีเซียมเยอะ ต้นทุเรียนก็จะขาด ตัว K นะครับคือตัวโพแทสเซียมนั่นเองนะอันนี้คืออาการที่เจอบ่อยๆนะครับ อาจจะที่เจอหลักๆเลยนะครับ ที่หลายๆท่านสอบถามผมเข้ามานะเรื่องของอาการใบไหม้นะครับ เพราะฉะนั้น อย่างแรกเลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยทั้งมวลเนี่ยอย่างแรกเลยท่านต้องไปดูแลดินของท่านให้ดีก่อนนะดูแลดินดูแลน้ำของท่านให้ดีก่อนนะครับ ถ้าดินและน้ำของท่านดีแล้ว ระบบรากทุเรียนมันดีแล้ว แล้วมันยังเกิด ปัญหาอยู่อีกนะครับ ยังเกิดอาการใบไหม้อยู่นะครับ ก็ให้ลองไปคิดดูนะครับ ว่าท่านใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปหรือเปล่า ถ้าท่านไม่ได้ใส่ปุ๋ยเยอะเกินไป อาจจะเป็นจากเพลี้ยจากแมลงนะ หรืออาจจะมาจากน้ำบาดาลของท่านนะครับ อันนี้มันต้อง คือบางท่านนะถ่ายรูปให้ผมมาเนี่ยคือเอาใบเดียวใบที่มันเป็นใบไหม้ถ่ายรูปมาใบเดียวอย่างนั้นนะ มันจะไม่ชัดเจนนะครับ มันตอบยากนะคือต้องถ่ายแบบรวมๆทั้งต้นมาให้ผมดูเลยนะครับถ่ายดินด้วยนะครับ ว่าดินลักษณะดินท่านเป็นยังไงการปลูกท่านเป็นยังไง ใบอ่อนใบแก่เป็นยังไงนะครับ มันถึงจะ ระบุมันถึงจะ หาสาเหตุแบบคร่าวๆได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าท่านมีการ ใช้ ยาป้องกันเพลี้ยอยู่แล้วเนี่ยแล้วมันยังเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะมาจากสาเหตุอื่นนะเราก็ต้องมา พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องการหาสาเหตุนะครับ คือ มันต้องใช้ประสบการณ์เล็ก ๆ น้อยๆนะครับ มันต้องใช้ประสบการณ์บ้างนะครับ ถ้าท่านเจอแล้วท่านแก้หายแล้ว ด้วยวิธีที่ อาจจะ ผมแนะนำหรือว่าอาจจะดูมาจากท่านอื่นนะครับ ท่านก็เป็นประสบการณ์ของท่านเองนะ แล้วก็เราก็จะได้ดูแลต้นทุเรียนของเราให้มันเจริญเติบโตงอกงามได้ดีนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ